เดี๋ยวนี้มาดูเดก้าเครื่อง205ครับของ เถ้าแก่เป๊กนะครับ วันนี้ก็ได้มาวิ่งร่วมนะครับ คันนี้เพิ่งจะทำเสร็จนะครับ ยังไม่ได้ ติดชื่อหรือติดกระจกฟิล์มข้างหน้านะครับ เครื่อง205ครับคันนี้ ก็จอดรอคิวกันในช่วงพักเที่ยงนะครับ คันนี้ก็คือรถ ของบุ๋มบิ๋มดินด่วนนะครับ วันนี้ก็ได้มาวิ่งร่วมอยู่บ้านปราสาทครับ วันนี้วิ่งอยู่6คันครับ เครื่องรุ่นนี้ทีมงานเพิ่งจะมีนะครับเครื่อง205นะ เดก้านะครับคันนี้ ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกดติดตามช่องพิกุลทองด้วยนะครับขอบคุณครับ